ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ทุกๆปี แล้วก็พบว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักที
สามเคล็ดลับนำเสนอให้ต่างชาติอย่างไร วันนี้มาดามแนสจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆนะคะ ให้กดไลค์กดแชร์กันก่อนสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้มาดามแนสจะนำเคล็ดลับ สาม ข้อที่ว่าเนี่ยมาแบ่งปันเพื่อนๆ และรับรองว่าจะขายอสังหาให้ต่างชาติได้ผ่านฉลุยเลยล่ะค่ะวันนี้ที่จะนำเคล็ดลับมาแบ่งปันนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะมี inbox และก็มีคนที่รุ่นพี่รุ่นน้องต่างๆนะคะ ที่สนใจเข้ามาอยู่ในวงการขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสอบถามกันมาเยอะเลยนะคะ เพราะว่ารู้ว่ามาดามแนสเนี่ยขายอสังหาริมทรัพย์ให้ต่างชาติตั้งแต่เมื่อ สิบหก ปีที่แล้วก็ทำเรื่อยๆมานะคะ ถึงแม้ในยุคปัจจุบันนี้อาจจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นยังไงก็ตามแต่เมืองไทยเราก็ยังมีต่างชาติอาศัยอยู่นะคะ ทั้งเช่าหรือว่าเป็นแบบเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เลยก็มี หรือคนที่เขากำลังสนใจที่จะลงทุนหรือซื้อก็ยังมีอยู่นะคะ เหนืออื่นใดค่ะ ถ้าหากเราเตรียมความรู้นะคะ และเตรียมตัวเอาไว้นะคะ พอสถานการณ์มันดีขึ้น เรามีความรู้เต็มพร้อมแล้วนะคะ ทุกอย่างก็จะราบรื่นค่ะ เมื่อมีต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยได้ตามปกติ เราก็จะทำการซื้อขายไม่ว่าจะสินค้าบริการเราก็ทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นมาดามแนทก็เลยจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังวันนี้นะคะ ปกติแล้วช่วงนี้มาดามแนทก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะคะ การที่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ใช่ว่าอุ๊ยว่างแล้วมานั่งไลฟ์แต่ว่าจัดเวลานะคะ มันคือการจัดเวลาของชีวิตค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ มาดามแนทเนี่ยจะมีคำที่สำคัญที่ใช้เสมอแม้แต่ในเพจนะคะว่าทำเงินไม่ทำงานค่ะ คำว่าทำเงินไม่ทำงานก็หมายความว่า เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เราจะลงแรงลงเวลานะคะ เราก็ต้องคิดว่ามันต้องได้ผลด้วยนะคะ บางคนเนี่ยทำอะไรให้ดูยุ่งๆ ดูเหมือนมีงานทำทั้งวัน เหมือนกับเคยไหมคะที่ถ้าเกิดใครเคยทำงานที่สำนักงานหรือที่ออฟฟิศนะคะ จะเห็นเลยว่าบางคนเนี่ยอู้โต๊ะทำงานดูรกดูยุ่งทั้งวันเลย แต่ว่า ผลงานหรือว่า เรื่องที่ทำให้เสร็จสำเร็จเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ แต่บางคนดูโต๊ะทำงานเรียบร้อยดูสบายๆ ดูออกไปข้างนอกหรือไปไหน แต่ปรากฏว่าในวันนั้นนะคะเขาทำงานสำเร็จไปหลายชิ้นหลายอย่างเป็นงานที่สำคัญ แล้วก็มีตัวเลขหรือยอดขายเป็นที่น่าพอใจนะคะ เขาเรียกว่าทำเงินไม่ทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นมาดามเนทเองนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปนึกดูว่าเอ๊ะ อะไรนะที่เราทำแล้วมันได้เงินทำเงินนะคะ ไม่ใช่แค่ทำงานให้แค่ยุ่งๆไปไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเสียเวลานะคะ งานด้านอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นธุรกิจหนึ่งนะคะที่มาดามเนทอยากจะเชื้อเชิญเชิญชวนให้เพื่อนๆเนี่ยมาศึกษาดู เพราะนอกจากคุณจะทำเงินจากอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้ว จริงๆแล้วอสังหาริมทรัพย์มันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่คนทุกคนนะคะอย่างที่มาดามแนทเคยบอกว่ามหาเศรษฐีเกือบทุกคนทั่วโลกอะค่ะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดิน หรือว่าแม้แต่ลงกองทุนอสังหาริมทรัพย์ก็มีนะคะ ตั้งสำหรับคนที่มีทุนน้อย คุณยังไม่มีเงินพอที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นชิ้นใหญ่ๆ คุณก็สามารถที่จะลงทุนกับกองทุนได้ค่ะ อันนี้คือมาดามแนทก็แชร์ไอเดียนอกเรื่องจากหัวข้อนิดนึงนะคะ รอคนเข้าพอสมควรก่อนแล้วเดี๋ยวมาดามแนทจะ เล่าให้ฟัง ตอนนี้มีคนเข้ามาดูพอสมควรแล้ว แต่ว่าเห็นคอมเมนต์แค่สองคอมเมนต์เองนะคะ ถ้าตอนนี้เสียงชัดเจนดีและพร้อมฟังแล้ว ก็ช่วยกด หนึ่ง สอง สาม มาให้มาดามแนทหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ มาดามแนทจะได้รู้ว่าพร้อมแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดามแนทก็จะได้เล่ายาวถึงสามเคล็ดลับขาย อสังหาให้ต่างชาติเลยนะคะ โอเคค่ะ อ่า มีคนเขียนมาละ หนึ่ง สอง สาม เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดามแนทเริ่มเล่าให้ฟังเลยนะคะว่า สามเคล็ดลับนะคะ ขายอสังหาริมทรัพย์ ให้ คือต่างชาติเนี่ยต้องนำเสนอยังไงนะคะ ถึงจะทำให้เราเนี่ยได้เงินนะคะ จากการนำเสนอนะคะ เพราะบางครั้งอะค่ะ เรามาตกม้าตายตอนการนำเสนอเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าคนนั้นหายไปเลยจากชีวิตเราก็เป็นได้นะคะ เพราะ ในยุคปัจจุบันนะคะ การแข่งขันสูงมากเลยนะคะ ทั้งคนที่ทำอาชีพเอเจนต์ก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ ในตลาดยุคนี้ แล้วก็ทั้งคนที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เอง สนใจจะขายทรัพย์ก็เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะเป็นมืออาชีพ อยากจะรู้ว่านำเสนออสังหาริมทรัพย์ให้ต่างชาติยังไงถึงจะดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดามแนทเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังเริ่มเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่ คุณจะได้นำเสนออสังหาริมทรัพย์เนี่ย จะมีต่างชาติติดต่อคุณเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่ามีเพื่อนแนะนำกันมา หรืออาจจะเป็นการทำการตลาดที่คุณทำเอาไว้ ไม่ว่าจะทางการตลาดออนไลน์ หรือว่าการตลาดด้านอื่นๆนะคะ เมื่อเขาติดต่อคุณเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องทำคือ คุณจะต้องรีบ ตอบ ทัก หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า response ลูกค้า เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ถ้าเป็น madame nazz เนี่ยคือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ยังถือว่าช้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องคือ หนึ่ง วันกับ หนึ่ง คืน madame nazz ต้องต้องบอกว่าภายในครึ่งวันก็คือ สิบสอง ชั่วโมง ถ้าในกลางวัน ถ้าคุณทำการตลาดออนไลน์ คุณควรจะมีการเช็คอยู่ตลอดเวลา คือเช้ากลางวันเย็นนะคะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนแน่นอนคุณนอนหลับไปแล้ว คุณอาจจะเช็คช่วงค่ำก่อนนอนนะคะ แล้วก็เช็คอีกทีคือเมื่อคุณตื่นเช้าเข้ามา มันก็จะทันท่วงทีเวลาที่มีลูกค้าทักเข้ามา หรือว่ามีลูกค้าส่งอีเมลมานะคะ ถ้าอย่างเมื่อก่อนเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วอะค่ะ madame nazz จะได้รับข่าวสารหรือการติดต่อจากลูกค้าผ่านทางอีเมลค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่madame nazz จะต้องมีวินัยและจัดเวลาในการเช็คอีเมลนะคะ และโทรศัพท์ที่ใช้สื่อสารกับลูกค้าก็จะต้องอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลา ถ้าใครโทรมาก็คือรับทันที ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะทำงานด้านนี้ แต่คุณทิ้งโทรศัพท์ไว้ห่างตัวนะคะ ลูกค้าติดต่อมากว่าจะติดต่อกันได้ กว่าจะตอบกลับไปเป็นครึ่งวันนะคะ หรืออีเมลส่งมาแล้วสามวันยังไม่ได้เช็คเลย บอกเลยว่าอันนี้ค่ะ คุณจะไม่สามารถ จับลูกค้าได้อยู่หมัดตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาหนีหายไปกับคนขายคนอื่นแล้วนะคะ เคล็ดลับนี้ใช้ได้ทั้งคนที่เป็นอาชีพเอเจนต์หรือเป็นเจ้าของทรัพย์ที่สนใจอยากจะนำเสนอให้กับชาวต่างชาติ หรือแม้แต่ชาวไทยก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นการตอบรับตอบสนองลูกค้าได้ทันท่วงที อันนี้คือ เคล็ดลับข้อแรกที่มาดามแนทอยากจะฝากเอาไว้นะคะ เคล็ดลับข้อต่อไปนะคะ เมื่อคุณทักทายตอบรับตอบกลับลูกค้าแล้วนะคะ สิ่งสำคัญเวลาลูกค้าถามมาคุณอย่าถามคำตอบคำค่ะ คุณต้องมีวิธีตอบให้ เขาเรียกว่าขยายความหรือตอบเพื่อให้ได้ข้อมูล ใครอยากรู้เคล็ดลับนี้บ้างคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือกดเลขหนึ่งสามสามมาให้มาดามแนทดูหน่อยนะคะ เอาละค่ะ อยากได้เคล็ดลับก็ช่วยกันทำงานหน่อยนะคะ เคล็ดลับแรกคือต้องตอบลูกค้าให้เร็วนะคะ เร็วที่สุด เร็วที่สุดในที่นี้หมายถึงถ้าเป็นกลางวันก็ภายในวันเดียวกัน ถ้าเป็นกลางคืนคุณก็อาจจะใช้เวลาช่วงค่ำก่อนนอนหรือว่าเช้ามาปุ๊บคุณต้องรีบเช็คเลยทันทีนะคะ ตอบด่วนเลยละค่ะ เอาละค่ะ เคล็ดลับข้อที่สองคือ การตอบกลับหรือพูดคุยกับลูกค้า คุณต้องได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด เพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าคุณใส่ใจในความต้องการของเขาค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ที่มาดามแนทเคยทำงานคืออย่างเช่น การตอบอีเมลเวลาลูกค้าถามมาว่า ฉันสนใจบ้านหลังนี้นะคะ คุณอาจจะเขียนตอบกลับอีเมลไปอธิบายข้อหนึ่งคุณอธิบายไปเลยว่าบ้านหลังนี้อยู่ location ไหน มีรายละเอียดยังไง ค่าเช่าหรือราคาขายเท่าไหร่ ต่อจากรายละเอียดของ สิ่งที่ลูกค้าสนใจแล้ว คุณสามารถยิงคำถามต่อไปได้ว่า เขาสนใจอสังหาริมทรัพย์แบบไหน ต้องการแบบกี่ห้องนอน มีงบประมาณเท่าไหร่ อยู่กี่คนนะคะ แล้วสไตล์ไหนเหรอที่เขาชอบ ที่สำคัญก็คือ location ของอสังหาริมทรัพย์ที่เขาสนใจ คือที่ไหน ถ้าเป็นลูกค้าต่างชาติที่ไม่เคยอยู่ในเมืองไทยเลย เขาย่อมไม่รู้เรื่อง location พวกนี้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะถามไปนะคะว่าไม่ทราบว่าเขาเคยอยู่เมืองไทย เคยมาเมืองไทย รู้เรื่อง location ต่างๆไหม ถ้าไม่รู้เราขอแนะนำว่าถ้าเป็นในกรุงเทพนะคะ โซนไหนจะเป็นยังไงบ้างเขาก็เขียนไปนะคะ แต่เป็นแบบฉบับย่อ ถ้าเขียนอีเมลที่ยาวเยอะเกินไปลูกค้าอาจจะอ่านแล้วเป็นลมได้นะคะ เพราะว่ามันเยอะข้อมูลเขาเรียกว่า overwhelm เกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อมูลต้องครบ แต่ก็กระชับ แต่ไม่สั้นเกินไป อันนี้มันก็เป็นศิลปะของแต่ละคนนะคะ ซึ่งถ้ามาปรึกษาส่วนตัวหรือว่า เรียนที่มาดามแนสเคยสอนไว้ปีละครั้งเนี่ยนะคะก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ไปอย่างชัดเจนค่ะเพราะบางครั้งการไลฟ์เนี่ยค่ะจะบอกรายละเอียดเยอะเกินไปเนี่ยมันคืออาจจะใช้ไม่ได้นะคะมันอยู่กับบุคคลหรืออยู่แต่ละสถานการณ์ค่ะเพราะข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นข้อมูลที่ยิบย่อยเยอะมากเลยนะคะเนี่ยคือเคล็ดลับข้อที่สองค่ะการที่เหมือนเราอะค่ะเวลาเราถามแอดมินนะคะทักไปว่าเอ้ยฉันสนใจสินค้าชิ้นนี้แอดมินตอบมาคำเดียวค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ สนใจกี่ชิ้นคะอย่างนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาตอบห้วนๆนะคะแล้วก็เป็นการปิดการขายที่ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราต้องการอะไรถ้ามันเป็นสินค้าชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะแน่นอนมันง่ายใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องใช้เงินเจ็ดหลักขึ้นไปหรือต่างชาติเนี่ยมักจะซื้อคือเป็นสิบอ่าเป็นแปดหลักเนี่ยนะคะ เราควรจะมีการปฏิสัมพันธ์การสอบถามการพูดคุยนะคะเพื่อจะรู้ว่าเราใส่ใจสนใจคุณก็จะได้รับความประทับใจจากเขาแล้วนะคะว่าเออ นักขายคนนี้นะคะหรือว่าคนที่ดูแลอสังหาริมทรัพย์คนนี้เนี่ย ใส่ใจนะพยายามที่จะเข้าใจความต้องการของเขาเพื่อที่จะนำเสนอมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญและเป็นเคล็ดลับนะคะที่มาดามแนทอยากจะฝากเอาไว้ค่ะเป็นยังไงคะได้สองเคล็ดลับแล้วนะคะใครที่ฟังอยู่นะคะก็สรุปมาหน่อยนะคะว่าเคล็ดลับที่หนึ่งและสองคืออะไรบ้างนะคะเพื่อที่เพื่อนเพื่อนที่เข้ามาทีหลังนะคะจะได้รู้หรือคนที่ตามมาดูย้อนหลังเขาก็จะได้อ่านแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะคะเดี๋ยวมาดามแนทก็จะไปที่เคล็ดลับข้อสุดท้ายแล้วนะคะอ่าคุณเนติพงศ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จีนยินดีนะคะที่พี่จีนเข้ามาฟังไลฟ์นี้นะคะและตอนนี้เนี่ยก็ Welcome to Real Estate Consultant World นะคะเพราะว่าพี่จีนก็เป็น Real Estate Consultant มืออาชีพที่ประเทศออสเตรเลียและแน่นอนว่าลูกค้าของพี่จีนก็เป็นต่างชาตินะคะเป็นคนออสเตรเลียเองหรือเป็นคนชาติต่างๆทั่วโลกที่อยู่ที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะเดี๋ยววันหลังพี่จีนจะมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับลูกค้าที่ออสเตรเลียแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่ออสเตรเลียนะคะมาดามแนทก็ขอเชิญไว้ล่วงหน้าเลยดีไหมคะ ช่วงนี้อสังหาริมทรัพย์ที่ออสเตรเลียเป็นยังไงบ้างคะ น่าจะสนุกสนานเลยนะคะพี่จีนค่ะ love love ค่ะพี่จีนแนสเองนะคะช่วงนี้ที่เมืองไทยนะคะก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ที่คน จากต่างประเทศจะเข้ามาเนี่ยมันก็ น้อยนะคะหรือว่าไม่มีเพราะว่าช่วงนี้ทุกๆคนก็ต้องระวังตัวนะคะในสถานการณ์ช่วงนี้แต่ว่าลูกค้าต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยค่ะก็ยังมีการหาเช่าหรือว่าหาซื้อเพื่อจะลงทุนพอสมควรนะคะอย่างที่บอกไปในไลฟ์ก่อนๆนะคะว่าอสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยอะค่ะราคาดีงามนะคะดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยก็ มียิวที่สูงมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้มี capital gain ที่ดีค่ะ เอาละค่ะ ต่อมาถึงเคล็ดลับที่สามแล้วนะคะ พร้อมกันไหมคะ กดหัวใจมารัวๆเลยนะคะสำหรับเคล็ดลับที่สามนะคะ เคล็ดลับที่สามนะคะ การที่จะนำเสนออสังหาริมทรัพย์ให้ต่างชาติยังไงที่จะมัดใจได้ดีนะคะ ก็คือเมื่อคุณคุยรายละเอียดถามความต้องการลูกค้าแล้วนะคะ สิ่งสำคัญก็คือคุณก็ต้องนำคลังความรู้จำได้ไหมคะไลฟ์ที่มาดามแนท บอกไปเมื่อวานนี้นะคะว่าคุณจะต้องมีคลังอสังหาริมทรัพย์ในมือเยอะพอสมควรเลย เพื่อที่ว่าพอรู้แล้วว่าลูกค้านะคะสนใจอสังหาริมทรัพย์แบบไหนแล้ว คุณจะได้นำมาจับ match เข้ากับความต้องการของลูกค้านะคะ ถ้าเป็นมาดามแนสเวลาทำงานนะคะ พอเรารู้ความต้องการของลูกค้าแล้ว ถ้ามันยังไม่ชัดเจนมาดามแนสก็จะอีเมลถามไปจนชัดเจน หรือบางครั้งเราได้ guideline ที่พอสมควร เช่น เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาดามแนสก็อาจจะส่งไปส่ง list ให้ลูกค้าสักหนึ่งหรือสอง list ให้ลูกค้าดูว่า เอ๊ะ มันใช่ไหมนะ มันใกล้เคียงกับความต้องการของเขาไหมอ่ะถ้ามันใกล้เคียงแล้ว มาดามแนสก็จะยิงคำถามต่อไปเลยค่ะ ให้ชัดเจนมากที่สุด แล้วก็จะมีคำถาม ต่อมาด้วยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วเขาจะบินมาเมืองไทยวันที่เท่าไหร่ ช่วงเดือนไหนเหรอ เพื่ออะไร เพื่อที่เราอ่ะจะรีบ secure วันนัดกับลูกค้า เราจะ grab ลูกค้าเอาไว้ไม่ให้ลูกค้าหนีไปที่อื่นนะคะ เขาเรียกว่าอย่าปล่อยให้ลูกค้าลอยนวลค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเรารู้วันนะคะ นัดลูกค้าได้แล้ว เราก็ระหว่างนี้นะคะ เราก็ส่ง list ไปให้ลูกค้าเรื่อยๆ เพื่อให้ลูกค้าไม่รู้สึกว่าเราทิ้งเขาปล่อยเขาให้เดียวดายนะคะ ถ้าลูกค้ามีกำหนดมาที่เมืองไทยหรือมาดูอสังหาริมทรัพย์อีกนาน อาจจะสามเดือนหกเดือน เราก็ส่งไปสักสัปดาห์ละครั้งนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยใกล้ละเดือนหน้าจะมาแล้ว เราก็ส่งไปถี่ๆหน่อยนะคะ หรือว่าบอกลูกค้าไปเลยค่ะว่าเดี๋ยวฉันส่งอันนี้เป็น first list นะ มีสามที่สี่ที่ เดี๋ยว second list ฉันจะส่งต่อในอีกสองวันสามวันหรือสัปดาห์หน้า เราต้องมีไทม์ไลน์ให้ลูกค้ารู้ค่ะ ว่าเราอ่ะ มี plan ยังไงให้เขานะคะ แล้วพอถึงเวลาแล้วจำไว้นะคะว่าถ้าคุณสัญญาอะไรกับลูกค้าว่าจะส่ง list ให้วันไหนจะทำอะไร คุณต้องมีความแม่นยำไม่ปล่อยเวลาให้ลูกค้ารอค่ะ ยังไงวันที่ที่เขาได้รับอีเมลจากเราหรือข้อมูลจากเราต้องเป็นวันที่ที่ตรงกับที่เรา commit คุยกับเขาไว้นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ มาดามแนทเนี่ยยึดถือเรื่องนี้มากๆ เชื่อไหมคะบางครั้งอ่ะมาดามแนททำงานเยอะมากเลยในแต่ละวันในกลางวันใช่ไหมคะ ต้องเคลียร์ลูกค้าแล้วเราก็ต้องมานั่งทำ list หรือส่งอีเมลบางอย่างให้ลูกค้าเนี่ย มาดามแนทจะกำหนดเวลาว่ายังไงก็แล้วแต่ ถึงจะเป็นห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีก็จะส่งเพื่อให้มันอยู่ในวันที่เรา promise กับเขาไว้ค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับที่สำคัญเลยค่ะ คุณจะต้อง เขาเรียกยึดมั่นในสามเคล็ดลับนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดามแนทจะสรุปให้ฟังนะคะใครอยากให้มาดามแนทสรุปให้ฟังบ้างก็กดหัวใจกดหนึ่ง สาม สี่มาให้มาดามแนทหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดามแนทเนี่ยจะสรุปให้ฟังในตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กระชับชัดเจนมากขึ้นนะคะส่งมาเลยส่งมาเลยนะคะอ๋อเมื่อกี้พี่จีนตอบมาว่าตอนนี้บูมมากที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะโอ้ยินดีเลยค่ะยินดีด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดามแนทเนี่ยอยากจะขอข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ที่ออสเตรเลียด้วยนะคะเผื่อว่าคนไทยนะคะอาจจะสนใจไปลงทุนที่ออสเตรเลียก็มีนะคะเพราะช่วงนี้กระแสที่บอกว่าอยากย้ายประเทศก็มีเยอะพอสมควรเลยล่ะค่ะและออสเตรเลียก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะพี่จีน เอาละค่ะพร้อมกันหรือยังคะที่จะให้มาดามแนทสรุปให้ฟังในสามเคล็ดลับนำเสนออสังหาริมทรัพย์ให้ต่างชาติค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะกดหัวใจรัวๆมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พิมพ์หนึ่ง สาม สี่มาให้มาดามแนทหน่อยนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวมาดามแนทรอก่อนนะคะนิดนึงเพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาแล้วยังงงๆอยู่วันนี้มาดามแนท พูดเรื่องการนำเสนออสังหาริมทรัพย์ให้ต่างชาติค่ะก็มาบอกเคล็ดลับที่เป็นแบบเคล็ดลับที่ก็เรียกอะไรแพงมากๆเลยสามเคล็ดลับเนี้ยถ้าคุณเอาไปใช้นะคะบอกเลยว่าอย่างน้อยคุณจะมัดใจลูกค้าได้นะคะแล้วก็สามารถจะให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับคุณเพื่อที่คุณจะนำเสนอได้ตรงใจนะคะแล้วคุณจะมีเส้นทางที่จะปิดการขายได้ไม่ยากซึ่งจะเป็นเรื่องที่มาดามแนทเนี่ยจะค่อยๆไลฟ์นะคะบอกเคล็ดลับไปเรื่อยๆนะคะเป็นซีรีส์ยาวเลยค่ะไม่ต้องใจร้อนไปอ่าโอเคคุณซัน กดมาหนึ่ง สาม สี่แล้วนะคะโอเคหัวใจรัวๆเลย เอาละค่ะเคล็ดลับสามข้อนะคะในการนำเสนออสังหาริมทรัพย์ให้ต่างชาติก็ได้แก่ข้อหนึ่งคือ คุณจะต้องมีการ response หรือตอบรับลูกค้าเร็วที่สุดในโลกยุคนี้นะคะ เก่งไม่กลัวนะคะแต่เรากลัวความช้าค่ะเพราะต้องเข้าใจว่าลูกค้ายุคใหม่เนี่ยใจร้อนนะคะถ้าเขารอเก้อนะคะรอนานเขาก็ไปติดต่อคนอื่นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องติดต่อลูกค้าให้เร็วพร้อมกับการที่คุณเนี่ยจะต้องตอบลูกค้าโดยเคล็ดลับที่สองคือ มีข้อมูลรายละเอียดของสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้และสอบถามความต้องการของลูกค้าด้วยเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณจะจับอสังหาริมทรัพย์ชิ้นไหนไปแมทช์กับความต้องการให้ลูกค้านะคะ และเคล็ดลับข้อที่สามคือคุณควรจะบอกแผนงานกับลูกค้าว่าคุณ จะมีการส่งรายการอสังหาริมทรัพย์ให้ลูกค้าเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็มีการติดต่อลูกค้าสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณทิ้งลูกค้านะคะนี่ก็คือสามเคล็ดลับสำคัญค่ะที่จะทำให้ลูกค้านะคะชาวต่างชาติหรือแม้แต่ชาวไทยด้วยกันเองนะคะอยู่กับคุณไว้วางใจคุณและให้คุณเป็นคนนำเสนอ สินค้าหรืออสังหาริมทรัพย์ให้กับลูกค้าค่ะ ทีนี้เนี่ยวันต่อไปหรือครั้งหน้านะคะ มาดามแนทจะเล่าให้ฟังต่อค่ะว่าเมื่อนำเสนออสังหาริมทรัพย์ให้ลูกค้าแล้วลูกค้าอยู่กับคุณแล้วยังมีขั้นตอนต่อไปยังไงอีกนะคะ เพราะว่าการนำเสนอเนี่ยมันมี detail ยิบย่อยมีรายละเอียดเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะกว่าจะถึงวันที่ลูกค้านัด กับคุณเพื่อจะไปดูอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันยังมีเส้นทางรายละเอียดอีกเยอะแยะใน detail ว่าการนำเสนอแต่ละอย่างเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงต้องใส่อะไรไปบ้างอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าอยากรู้เคล็ดลับเหล่านี้นะคะก็อย่าลืมนะคะที่จะ กด ติดตามเพจนะคะแล้วก็กด see first ไว้นะคะเพื่อเวลาที่มาดามแนทไลฟ์อะค่ะมันก็จะมีการแจ้งเตือนไปหรือถ้าใครนะคะอยากจะติดตามเคล็ดลับอื่นๆนะคะในช่องของมาดามแนทที่ YouTube ก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะแม้แต่ไลฟ์ครั้งนี้เดี๋ยวทีมงานก็จะมีใส่ไว้ในช่องด้วยแล้วในช่องเนี่ยเราก็ยังจะมีเคล็ดลับต่างๆเยอะแยะเลยนะคะในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวมาดามแนทเนี่ยนะคะจะมีซีรีส์ต่างๆเกี่ยวกับการขายอสังหาริมทรัพย์มาเรื่อยๆค่ะแต่ช่วงนี้เป็นซีรีส์ของการขายอสังหาริมทรัพย์ให้กับต่างชาตินะคะเป็นการเตรียมตัวนะคะสำหรับทุกคนที่จะ ขายอสังหาริมทรัพย์ให้กับต่างชาติเพื่อจะได้เงินเร็วได้เงินไวเพราะว่าต่างชาติส่วนใหญ่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ด้วยเงินสดค่ะหรือเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ทั่วโลกที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของ real estate consultant นะคะไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือว่าที่อเมริกาหรือว่านิวซีแลนด์นะคะก็สามารถนำข้อมูลนี้นะคะไปใช้ได้แล้วก็นำเคล็ดลับต่างๆมาแบ่งปันกันได้นะคะมาดามแนทยินดีนะคะที่จะ รับข้อมูลแล้วก็นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาดามแนทขอจบไลฟ์ไปก่อนนะคะก็พบกันในครั้งหน้าติดตามนะคะว่ามาดามแนทจะมาแชร์ในหัวข้ออะไรในไลฟ์ไลฟ์ครั้งต่อไปค่ะ ครั้งนี้สวัสดีค่ะ